สวัสดีค่ะเพื่อนๆ <coughs> วันนี้ป้าส้มจะมาอัปเดต เอ่อ บัวบกโขดนะคะ น้องบัวบกโขดเนาะ ตอนนี้น้องอายุได้ วันนี้วันที่เท่าไหร่เนี่ย วันนี้วันที่ห้าสิงหานะคะ น้องครบหนึ่งเดือนแล้วค่ะ ตั้งแต่วันรับหัวมานะคะ ใบน้องก็ค่อนข้างสมบูรณ์นะคะ โฟกัสไหมเนี่ย ใบค่อนข้างสมบูรณ์ ฟอร์มใบสวยนะคะ ป้าส้มจะเอามาตั้งให้เขาเป็นทรงพุ่มค่ะ เพราะว่า มันจะ มันจะได้ฟอร์มกำลังดีพร้อมถ้วยใช่ไหมคะ เนี่ย ป้าส้มใส่ถ้วยซุปนะคะ เห็นไหม น่ารักอะ่ะ ป้าส้มไม่ค่อยชอบให้มันยาว มีต้นหนึ่งที่มันอยู่ในร่มเกินน่ะ ต้นนี้เพื่อนๆดูนะคะ เนี่ย ตัวนี้น้องเขาจะใบยาว จะก้าน ก้านเขาจะยาวอ่ะ ไม่สวย อันนี้เขาอยู่ในร่มเกินนะคะ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ บางคนเขาก็ชอบฟอร์ม ฟอร์มก้านยาวๆนะคะ แต่ป้าส้มชอบก้านสั้นๆ ตะโมตะมิเนี่ย อันนี้คือฟอร์มโปรดของป้าส้มเลยนะคะ สวยไหม เลี้ยงมาได้หนึ่งเดือนพอดีนะคะ เขาก็งอกทุกหัวนะ เข้าไปดูบางเพจเขาบอกว่าน้องงอกยากโตยาก แต่ว่าถ้า ถ้าใช้สูตร น้ำหมักของป้าส้มเนี่ย แช่หัวก่อน แช่หัวเขาไว้ประมาณสักอาทิตย์หนึ่ง หรือสองอาทิตย์ก็ได้จนกว่าเขาจะงอกขึ้นมา แล้วค่อยเอามาปลูกนะคะ รู้สึกว่า เขาจะให้ความ ให้ความงอกอะ อัตราการงอกอะจะดีมาก ไม่ต้องรอนาน บางคนปลูกเป็นเดือนก็ไม่งอกนะคะ แต่สูตร ใช้น้ำหมักของป้าส้มเนี่ย งอกดีมากๆเลย ไม่มีอะไรมากค่ะ น้ำหมักก็คือแค่ใส่ กะปินะคะ อัตราน้ำ อัตราต่อส่วนก็คือน้ำยี่สิบลิตรนะคะ ใส่ เครื่องดื่มชูกำลังสีฟ้านะคะ สูตรใครก็สูตรใครไม่ ไม่ มันไม่ได้ตายตัวเนาะ แล้วก็ผงชูรสนะคะ หนึ่งช้อนแกงนะคะ แล้วก็ กะปิหนึ่งช้อนแกงนะคะ ละลายให้เข้ากันพักไว้ แล้วก็เราก็เอาหัวหัวหัวบัวบกโขดเนี่ยไปแช่นะคะ แช่ทิ้งไว้อย่างต่ำก็คือสองชั่วโมงขึ้นไปหรือว่าสี่ชั่วโมงก็ได้ ก่อนที่เราจะมาพักหัวเขา ให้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 สะเด็ดน้ำนะคะ เพราะว่ามันมีกะปิด้วยกลัวน้องเขาขึ้นราตรงที่ตรงที่จุกของเขาอะนะคะ เราเราก็เอาใส่ตะกร้าแล้วก็ใส่ถุงใหญ่ๆควบควบแน่นไว้ประมาณอาทิตย์หนึ่งเอาตั้งไว้ที่มืดนะคะ ไม่ให้เอามาที่แจ้งนะ ที่มืดๆมันเหมือนแบบว่าหลอกเขาอะหลอกเขาเหมือนเขาหัวอยู่ในดินนะคะ หลอกให้เขาแตกตาตาหนอนะคะ เสร็จแล้วเราค่อยเอาขึ้นมาปลูก แล้วน้องก็จะแตกตาหน่อทุกหัวเลยค่ะ ตอนป้าส้มซื้อมานี่หัวแห้งๆนะคะ หัวแห้งๆเนี่ยหัวเขาจะแห้งๆ แต่พอเราแช่แล้ว เขาก็ขึ้นทุกหัวเลยค่ะ แล้วก็ใบเขาก็สวยด้วยนะคะ ใบก็สมบูรณ์สวย ฟอร์มใบสวย ขนาดหัวเล็กๆเนี่ยสวย น่ารัก กำลังน่ารักเลย ตะโมตะมิ ใบสวยค่ะ พี่ก้าไปไหนมาลูก อันนี้ก็น้องชูก้านะคะ น้องหมาที่ชอบลืมตัวเองว่าไม่ใช่หมานะคะ พี่ก้าคะ พี่ก้าไปไหนมาคะ อ๋อ พี่ก้าไปไหนมา คุยกับหมาคุยกับต้นไม้ไปค่ะ สวยไหม อัปเดตบัวบกโขด อายุหนึ่งเดือนตั้งแต่วันรับหัวแล้วก็ถึงตอนนี้นะคะ อันนี้แตกหน่อเยอะมาก แล้วก็ฟอร์มใบเขาทรงเป็นทรงพุ่มนะคะ สวย ป้าส้มจะรดน้ำเขาอาทิตย์ละสองครั้งนะคะ รดให้ชุ่ม รดแค่หัวเขา เขาก็ไม่ชอบน้ำเยอะนะคะเพื่อนๆ ไม่ต้องให้น้ำเขาเยอะ อาทิตย์ละสองครั้ง แล้วก็ตั้งไว้ให้ให้มีแสงแดดนะคะ ใบเขาจะได้สังเคราะห์แสง เป็นไม้ฟอกอากาศ ไม้ประดับ แล้วก็ไม้เสี่ยงทายด้วยนะคะ สวยไหม สวยเนาะตอนนี้ป้าส้มก็สั่งมาใหม่อีก ยี่สิบ กว่าหัวนะคะ กำลังทำ กำลังเอาบ่มไว้อยู่ อันนี้คือชุดแรกนะคะ ชุดที่สอง ชุดที่สองกำลังบ่มอยู่ เดี๋ยวรอให้น้องเขาแตกตา เราจะมาทำคลิปให้เพื่อนๆชมนะคะ อืม บัวบกโขดนะคะ สวยไหม ความสุขอะเนาะ ใบเขาน่ารักมากค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่แวะเข้ามารับชมนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูคลิปที่ ป้าส้มบ่มบัวบกโขด ชุดที่สองไว้นะคะ คราวที่แล้วป้าส้มบ่มไม่นานค่ะบ่มแค่ห้าวัน ห้าหกวันนะคะ รุ่นเนี้ยป้าส้มบ่มแค่ห้าหกวัน ชุดต่อไปป้าส้มจะไม่แตะต้องไม่รบกวนเขาจะบ่มสักสองอาทิตย์ดูว่าเขาจะเป็นยังไงนะคะ